สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่5เดือน11เนาะจ้าวันเสาร์เนาะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์แอดจอยกะ ลงแนวทางนี่เคอีไปเสยเลยเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้วันเสาร์เนาะโอ้โหรู้สึกว่าช่วงนี้ก็ หลงหลงลืมลืมช่วงนี้คำนวณแนวทางหลายเนาะจ้าสมองก็เออเลอไปเบิดแล้วเนาะจ้า นี่เคอีเมื่อคืนนี้แอดจอยปล่อยหุ้นนี่เคอีออกไปเนาะ ลืมไปว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะจ้าบ่เป็นหยังเนาะจ้าปล่อยลงไปแล้วก็ ลงไปเลยเนาะจ้าสำหรับนี่เคอีเนาะจ้าเดี๋ยวแอดจอยลงให้พี่น้อง FC อีกรอบหนึ่งเนาะจ้าสำหรับหุ้นนี่เคอีเนาะ เมื่อคืนนี้แอดจอยปล่อยหุ้นนี่เคอีออกไปกะ ลืมว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะจ้า สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่4กันก่อนเนาะจ้า ผลของวันที่4แอดจอยให้เด่นอยู่ที่7 8 5ลูด หน่วยเฉพาะกิจจะบนออก284 84เข้ากันไปตัวเน้นเต็มๆตรงๆเนาะจ้า84หน่วยเฉพาะกิจเด้งบนจ้า ตัวเน้นตรงๆเต็มๆจ้าเด่น8รูด8เด้งจ้า2ตัวล่างเฉพาะกิจออก27 27มื้อนี้จับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่น7รูด7เด้งเนาะจ้าสายรูดนำ7ไปรูดกระเด้งเนาะจ้า27 72จ้า สำหรับน้อยพิเศษจ้า032 40รูดไปเนาะจ้า สำหรับน้อยปกติจะบนออก371 71ก็จับคู่รูดไปเนาะจ้าโอ้โหมื้อนี้นังเหนียวเนาะ ฮานอยนี่เด่น7รูด7เด้งจ้าสายรูดนำ7ไปรูดเด้งตรงๆเนาะจ้าล่างออก07 07 70กับบ่ได้จับอีกเนาะจ้าสายรูดของเฮาเด้งเนาะจ้า สายรูดนี่น้อยปกติก็เด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้า VIP จ้าบนออก656 56ก็เข้ากันไปตรงๆเนาะจ้าแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นเนาะสำหรับ56เนาะจ้าเอา ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าสำหรับตัวเน้นเนาะ56เข้าตรงๆจ้าเด่น5รูด5เด้งจ้า ล่าออก44รูดไปเนาะจ้า ก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้ามื้อนี้จอข่าวตรงๆเนาะจ้าสองน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้ากับ VIP จ้า84 56ตรงๆจ้า สำหรับสุด3ตัวมื้อนี้รูดไปเนาะจ้า คลิปนี้ดูไว้เป็นแนวทาง แนวทางไม่เขาไม่รู้เนาะจ้ะผิดพลาดหมดในแอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วแอดจอยขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้ะเพื่อสิได้เป็นกำลังใจกับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้ะมื้อนี้เด่นอยู่ที่9 1 2รูดเด่น9รูด9มี91 93 94 96 95 12 13 14 16 15 29 24 23 25 26จ้า สำหรับสุด3ตัวเนาะจ้าสุด3ตัวมื้อนี้อยู่ที่925 112 296คู่เด่นจ้า9 1 2สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สุด3ตัวจะ925คู่เด่นจาก912 26 23 29 13 14 15 96 24 93 94 93จ้า นี่คือแนวทางฮานอยของวันที่5เดือน11เนาะจากกะประมาณนี้ตามนี่เลยเนาะจ้ารับชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเขามาแล้วก็เอฟขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้พี่น้อง FC เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า